สวัสดีครับผมพี่น้องครับสวัสดี เอฟ ซี โอ๊ดเยาว์ ชาแนลนะครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาเยือนนครพนมอีกแล้วนะครับท่าน
มากับหนุ่มลอยกันเลยมัน
อ่ามากับเจ๊หญิงแล้วก็สุดรอหนุ่มฮิต
ตายโยมพระเจ้าอยากหายคนเอาออก
สุดรอฮิตสวัสดีครับยังลูก
อุ้ย
สวัสดีครับยัง
ครับก่อน
สวัสดีครับแม่
เครียดป่ะเครียดป่ะ ดีดังแม่
ไม่ไม่ไม่
มาแม่ก็สิบอกยากแม่จักหน่อยสวัสดีค่ะ
อากาศดีพี่น้องครับวันนี้ฝนตกด้วยนะครับ
แต่ว่าเหมือนตกเยอะเลยนะ
อากาศดีมาก นะครับผม ไปพี่น้องไปดูนี้ว่าเราจะไปไหนกันบ้างเนาะตอนนี้เราอยู่นครพนมนะครับ มาสักการะปู่ศรีสัตตนาคราชนะครับผม
ก็จะเดิน
ยังเลย
เอาเข้ามา
เคยโดนแล้วมีอยู่มีอยู่
เข้าไปยามนี่
มังกรกับมี นะฮะ
เราจะนั่งเข้าอยู่เหรอ บ่เดี๋ยวเมื่อคืนได้ถือ
พอดีเมื่อเช้านี่โทรสั่งไอ้ สั่งไอ้
แค่ดูไหนจอย
อันผ่านไว้นะพี่น้องเนาะสั่งผ่านไว้
ถ้าเราถือพระลาน
ฮะเออถือพระไหนเจ๊ยิงถ่ายรูปให้แน่เลยเจ๊ยิงได้
ให้บักจอยได้ให้ก็ได้ตัวนะจอยเนาะมอนได้
ใบบอลใบบอลมาคุยกับ เอฟ ซี นะลูก ใบบอลใบบอลมาคุยกับกล้องไอ้ลูกแล้ว วันนี้มัน คุยกับกล้องไอ้ลูกเลยเรา
สวัสดีครับ
หันหลังมาหันมาสวยไหม
หันมาค่ะสวัสดีค่ะ
โอ
คิ้วประเทศแบบนี้
้
ผ่ามิ้นค่ะ
เมื่อวานพี่น้องคนบ่อยากเมื่อแม่มาบอกบ่อยากเมื่อ ศูนย์รวมลอตเตอรี่นะครับพี่น้อง <laughs> คนน้องว่างแถวนี้ อากาศดีนะไม่พี่น้องอากาศดี วิวทิวทัศน์ก็ดีนะครับผม อากาศดีมากเลยนะจ๊ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ <laughs> นี่บ่หำ นะฮะเราสั่ง
เข้ามาเลย
ฮะ
เดี๋ยว ถามมาสิ อะไรคะ
สร้างสร้างอัน พอดีสร้างผ่านไว้ครับ
เก้าเสียงทั้งหมดไม่หรอกค่ะ
สองสองพันป่ะ เก้าเสียนสองพัน
สั่งไว้กับใครคะ
สองพัน
สั่งกับแม่อย่าง
บอโทรมาหาเพิ่นแมงแล้วว่าซื้อบ่ได้พิมพ์เซิร์นไว้
ของรอของ
อะไรนะ มาแล้วครับมาแล้ว ไม่ต้อง
องค์ละแม่แต่ องค์เท่าไหร่ องค์ละพันได้เก้าเสียง ขายองค์ละพัน
ครับ
ยกเลยค่ะ อะไรยังหนุ่มไม่มือเหรอ
โอ้ย เก้าเสียนนี่ละ ผมก็จะมาไหว้ปู่ผู้เดือนเนาะ ปู่ให้เฮาเฮากับมาไหว้ปู่ครับพี่น้อง อู้องค์ใหญ่ครับเก้าเสียนละ
พอเห็นหน้าข่อยเลย
เอาไว้ก่อนว่าจะไปไปว่างก่อนบ่ ว่างก่อนเถอะ ไปว่างก่อน คุณฮะ
เขาก็ไหว้ก่อน
บ่แม่นเขาไปว่างก่อนก่อน
เอาไปไหว้แล้วก็ไปของเรา ไปที่ไหนก็ได้ อ้วนไปที่ถ่ายรูปกัน
ถึงแล้วลูก
ก็ถ่ายรูปกัน ถ่ายสิบอก
โอ้บรรยากาศได้มุมนี่ไหมพี่น้อง มุมนี้สุดยอดมากเลยนะฮะ
ไปที่ใบหมอนยกมือขึ้นเฮ้ย
แม่บอลแม่ยิงกันหรือเปล่า ไม่ยิงไปใส่
แม่ยิงไป
<laughs> ยังเหรอ
แม่ยิงไปปวด
<coughs> ไปยังเบิ้งกันไอ้ มองเขาวาดรูปเนี่ย
มานะพี่ลูก มาพี่
จะจะเดี๋ยวพาไปดูไอ้
จับมือกับแม่
ศิลศิลปะนะครับของไอ้
จับมือกับแม่
น่าจะเป็นเด็กหน่อยมหาลัย นครพนมมั้ง ดูแลเขาไว้ใจใจเนาะ
นี่แหละมานี่แหละ ไปนี่แหละมานี่แหละ
สุขที่สุดแอดนครพนมนะครับสองพันยี่สิบสอง อันนี้องค์หน่อยเพื่อนเจ้า องค์หน่อยเพื่อนเล่นนี่ เห็นด้วย อ๋อพลังกลับมา พลังกลับมามันมันว่าพลังเพื่อนมัน นี่ไงเห็นว่าเพื่อนวาดภาพวาด ไปเลยให้อยู่ ฝั่งนู้นจะเป็นประเทศลาวพี่น้องครับสปลาวเพื่อนบ้านเรานั่นเองนะครับ โอ้ยวิวไหม อลังการงานสร้างมากเลยนะครับ พาพี่น้องมาชมมาชมบรรยากาศนะจ๊ะมาชมบรรยากาศ อากาศดีอะเย้ร่มเย็นเถอะ
เย็น เย็นดีไปแต่ว่า
ฮะนี่
กูทำได้ยี่แต่ว่าแล้ว ถ้าสิว่ากูไปเรื่องกูอยาก
อากาศพี่น้อง
อืมญาติไปด้วย
เอามาถ่ายรูปอ่ะ
คนนี้
บรรยากาศนะครับโอ้สุดยอดนะครับพี่น้อง ไปใส่หามไปใส่ <laughs> ไปชี้เรือลูก
เจ้าเชื่อแม่เจ้าไปติ
เขาจะไม่ข่าวอ่ะ
เชื่อแม่เจ้าไปติ อย่าขี่เรือว่าซั่นพี่น้อง
บ้า
โอ้ยเกิดมาแม่ยังบ่ขี่เรือจักเทื่อ
โอเคครับผมไม่ลองครับตอนนี้เราก็มาถึงอำเภอเริงแล้วนะ มากินก๋วยเตี๋ยวเจ้าอร่อยนะครับผม ครับผมอ๋อ <laughs> หมอนกินอย่างละคือปีจะทำนี่นะ
เอากินก๋วยเตี๋ยวคือกันนั่นแหละ
หมอนกินเบิดละบ่ ฮะ
ตัวเขาไม่ยีมาถึงมาลูก
อืม
เตี๋ยวคือกัน
พี่น้อง นะครับผม มากินก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ แซ่บครับ ใช้ซี่มังเหรอเอาซี่มังไหนปะ เอาซี่มังไหนปะนี่ฮะได้ปะได้ปะว่าอะไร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  เออเอาจะกินอยู่ เจ๊ยังสั่งยังเจ๊
เดี๋ยวพี่ไว้ก่อน
นี่ค่ะเส้นเล็กเนี่ย
เอาไหมพี่
เสียงเร่ง
อืม คือยังเข้ามากันนี่
เจ๊เย้าคือใช้สุดงามเลยครับ
ช่างมากเนาะ
คนงามเนาะ
ฮะ อันเมื่อนั้นเมาก็จับไปต้มมันกล้องอย่างเอาไปหน้าบ้านมัน
แม่ไม่กินไหม
ก็เลยก็เลยโทรไปหาเมียวิดีโอคอลไปหาเมียนะเมียยิ้มมวยเลยมาฮอดละบ่มัน ก็เลยถามเมียว่าเจ้าบาทเลยอยู่นี่อยู่ในกล้องนี่เจ้าบาทเลยมัน
ดีแม่ใจ
พันหายละ เสียตัวนี้ปัญหาเลยบ่
บ่พันสามหาสิบ
ค่าส่งหมดทีเดียว
สามเก้า
เฮ้ยน่ากินขอดูหน่อย
ไม่ให้กินด้วย
แซ่บบ่ลูก
ครับผม น่ากินมากเลยนะฮะ พักกับบุฟเฟ่ต์ได้พี่น้องยิบเลยพักพ่อพ่อยิบไปอีกนะครับ
นี่ไงเจ๊
มีแรงมองค่อยมาก <laughs> แล้วป่ะ
อืม
มองค่อยมากบุฟเฟ่ต์พักนี่แหละ
ไม่เรื่องบุฟเฟ่ต์
ฮะ
เชียงชุดหนึ่ง
ลูกชิ้นนั่นห้าสิบบาทนะครับ
ชุดหนึ่งสั่งมา
ฮะ
ชุดหนึ่ง
ประมาณมันมีร้อยไหมกับห้าสิบไหมไม่อยู่แล้วสั่งร้อยได้ตลอดเลยเขาเบาร้อยไง
เออเป็นหยังไงให้ลอยเฮาก็สิได้กินลอยทันตัว
เออ
ว้า
บอกขั้นขั้นว่าจะบาทเลยว่าร้อยหนึ่งงานเขาอีกแล้วเมียได้อีกแล้ว
ว่าว่าเด้
ว่า
เราบอกฟังอยู่แล้ว
เจ้าอย่าคิดเจ้าอย่าคิด
อ่า
อย่าคิดไปว่าเทียอย่ากะว่า
เจ๊เจ๊เจ๊บางไหนเมียเคย ลอยเมียได้ไม่หรอกว่ามีอย่างดอกลอยเมียได้
เรากินข้าวบ่แซ่บตัวพี่น้องค่ะเมียบ่ได้ด่าเรา
<laughs> ยอดมากเลยนะครับ ครับผม ครับผม แซ่บป่ะครับ หวานแซ่บไหม อร่อยไหม บอก เอฟ ซี หน่อยว่าฝากติดตาม บอกแล้วหมดเร็ว บอกหมดเร็ว ฝากติดตาม บอกเร็ว เอา บอกกันไป โอ้ยเพิ่นนี่ คันไปกินก๋วยเตี๋ยวกันจังสิล่ะพี่น้อง กินแต่ยังสิที่ป่าบ่กินเส้นดิ
อืมโมกินยัง
นั่งคนเดียวว่ะ
เราไม่ใช่เด็กแซ่นอ่ะ
กินบ่เป็น
เป็นเด็กน้ำอ่ะ
ที่แรกว่าในก็จอยสร้างยังก็สร้างหลายหลายอะไรก็
ลาเอาก๋วยลาอยากกินก๋วยเตี๋ยวออกจะน้ำ
อะไรกินก๋วยเตี๋ยวที่ทำนี่
โอ้ถอดเกลือไม่ได้นะถอดเกลือจั่ว
เอาให้ว่าให้ว่าถอดเกลือป่ะ ผมว่าถอดแล้วครับมันถอดยากครับ
ไม่ถอดจู
อ่าอุ้ยเนี่ยบอกก๋วยเตี๋ยวล่ะโอ้ชิมมาไงเด้อคำหนึ่งเลย
ว่า
อ่ะ
ไม่ไม่
อ๋อไม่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 
ที่สิบอกว่าไอ้กัน
เอาร่าพี่น้องเอาเลยแล้ววันวันแล้วสำหรับคลิปนี้ผมว่านคือบอกอยู่อ่ะ
ว่ากิน เอฟ ซี วันกันแน่เจ้าของอ่ะ
อ่ะสวดสวดฮะสวด เอฟ ซี มาเลยคอยบ่
เจ้าของนั่นไหม
โอ้คอยอายคอยกินอะไร
เบิ่งถ้วยเจ้าของแล้วถ้วยหมู่นะ
ท่านเลยส่งอยู่ท่านเลยใส่นี่อยู่
เดี๋ยวเบิ่งถ้วยเจ้าของถ้วยหมู่สั่งพิเศษบ่
เออช่วยพิเศษ เจ้าทำพิเศษเลยอย่างแบบไรนึง
ธรรมดา
อีก๋วยเตี๋ยว
กินก๋วยเตี๋ยวเซาไทยนะนาย โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็วันนี้ครับ ไปสักการะนะครับผม องค์ปู่ศรีสัตตนคราชนะครับแล้วก็กลับมากินก๋วยเตี๋ยวราอร่อยอยู่เรื่องของเขาเนาะ ยังไงก็ขอให้ความสุขขีไปถึง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพี่น้องครับมีความสุขความเจริญสุขทุกคนเนาะได้บุญน้ำกันนะครับผมเนาะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เสียลาไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับวันวันสวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับแม่ลูก
ครับสวัสดีครับหน่อย
ครับก่อนลูก
ครับผม